ไปอยู่พุ่นนำพ่อ
ต้องหลบบ่
อยู่นี่ไปอยู่นำแม่ บัดนี้ไปอยู่นำพ่อ สิเอาเมียเมืออยู่บ้านไปเล่นนำพ่อ เมียก็บ่เมือ ย้านลูกไห้ ค่ำมานี่มาเฮือนข่อยมันยังมั่ว มั่ว มั่วแม่มั่วอยู่ซั่น อยากไปให้มากลางคืน เอารถเก๋งไปนำดีน่ะ
เบิ่งช่าง ช่างสองคนนี่ก็ช่างนั่งเสยได้ ช่างนี่บ่ยอม อันนี้ได้ช่างนี่ ช่างใส่หมวกแง็บนั่น นั่น นั่น เห็นหน้าเพิ่นมันมั่วเนาะ
วางหมวกแง็บ
พาพี่น้องเบิ่งเพิ่นยกบ้าน ม่วนนี่บ่ทันได้ยก
นี่หมุนมาทางนี้หน่อยนี่ เออ หมุนมาหน่อยนึง เออ
สร้างบ้านใหม่ใส่หญ้าเต็ม ใส่สันไทยเต็ม
ระวังเด้ แง่ก็แง่ฮะ แง่มันหนามันแง่มัน โอ้ย หนุนทอง ไปมาไป เงินทอง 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 อ้าว ใส่ ใส่ บาดนี่ นั่น มันได้แล้วตัวนั้น
ไผน้อสิขึ้นอันยามเสาขวัญเนาะ
หลังหลานเนาะ ตั้งใส่ข้อสองแขนแขน ได้แล้ว ได้แล้ว สีไปไหน ผมไปแล้วด้วยได้จ้ะ เอาแต่สีมา ไปสีได้เลยเนาะ
เทิงมุงเทิงอันนี้บ่ นวง 15,000
เออ
คันย่อโค้งไว้ซื่อ คันมามุงบัดใหม่ก็สิได้จ้างเขาคือเก่าบ่
บ่ เก่าอยู่
บ่
มันมุงอยู่ดอก 3-4 มื้อมุง
ซื้อสังกะ ซื้อเหล็กเมื่อวานก็หมดเท่าใดก็ หมื่นเท่าใดก็
16,000
16,000 แต่ซื้อมาเพิ่มมันบ่ 16,000
เออ
ตัวเก่าหมดจักบาทล่ะ
เก่าเบิดหมื่นเท่าใด
สิอยู่วางหั่นล่ะเหล็ก
ตก 20,000 กว่าเลย
20,000 กว่า
30,000 เลย
เหล็กแพงเด้ เหล็กแพงคู่มื้อ ช่างก็หลายๆ พี่น้อง เป็น 10 พุ้น เสาแต่ละต้น เสาปูนบาดนี้
ให้ซื้อโตบ่หมื่นกว่าบาท
สิเอาสังกะสีหรือสิเอาสันไทย
สันไทยนะ
อ๋อ ยังไม้ฝาสลายอีก หมาผู้ใดล่ะนั่น
รัก
บ่ ยังอยู่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10ยังอยู่10ต้นบ่โอ้โอ้โอ้โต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  ยังอยู่10ต้น เสา15ต้น จ้างสร้างถือต้นละพันแม่นบ่
เออ
15,000ถือต้นละพัน
ไอ้หูเล็กมันอยู่นี่ ตัวนี้เสียบเอา
เสากลางนี่4 เมตรบ่นี่
4 เมตร 50
4 เมตร 50หน้าสี่บ่คือต้นน้อยแท้นะวง
เอ้ย
หน้าสี่บ่นี่
นะฮะ
หน้าห้า สิไปใส่ละสร้าง
ห่วยห่อนแดด
เออ หมื่นกว่า
ว่ามันก็แพงเลยสอง ถึงแน่บ่แน่มันใส่เคียงไป เอาห้อง ได้แล้วก็เอาห้องไว้แน่
มาตะกี้200กว่าบาทเงินก่อนเลย200เนาะ เดี๋ยวนี้มันขึ้น คุณเด้อผู้ใหญ่เด้อคุณเด้อ ตัวนี้ที่ลงไม่เนาะ
มันออกแล้ว
มันออกแล้ว
ทางหัว เอาแต่มันแน่นก็พอ เอาละดูอีกมันตบมัน แต่หูบาด นี่เนี่ยมันเข้าแล้ว
เออเอาสั่งอะไร ต้องที่เขาก่อนนะ
เอาไปพอมา ผมมายัง มาได้เสียผมเสาดังยังไงเพียง เอาคืนเอาคืนให้มันแล้ว
เออเห็ดมันคู่ไปแล้วเห็ด
จะหมูหลายจะน้อยหมูหน่อยมันเที่ยวบ่เกิด นะเย็นหัวไปนอน นอนผมหัวเลย
วันหลังนี่เดี๋ยวมันไม่ได้กลัว
ก็จะไปมันก่อนเลย เย็นหัวไปผมไปใจเย็นเลยนอนเล่น
ต่อเสาขึ้น สูง
โอ้แต่4 เมตร 50ก็สูงล่ะ
4 เมตร 50
คูณขึ้นอีก มันก็ สูงเติบ อ่ะยกยก สร้างมีแต่คนแข็งแรง
มันพัดเหนือลง50 เซน
ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะมันยกขึ้นบ่ทันแล้วดอกจ้ะนี่
ตัวนี้มันต้องใส่ได้เดียวเลยเลย
อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าป่วยร่ำรวยกันทุกคนด้วยจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ